ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันแม่จันศรีปาน อยู่บ้านเลขที่ 130 หมู่ 2 ซอย 2 อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ป่วย เป็นโรคมะเร็งระยะที่ 3 ไปหา 4 ค่ะ แล้วไปรักษา ผ่าตัดที่ร้อยเอ็ด หมอบอกว่าเป็นระยะ 3 ไปหา 4 แล้ว เข้าคีโม 6 ครั้ง ค่ะ หลังจากเข้าคีโม หมอก็บอกว่าจะให้ไปสายแสงที่อุบล แล้วก็เข้าคีโมเสร็จ ก็มาทานโดกุดามิ สมุนไพรโดกุ ค่ะ ก็ดีขึ้นค่ะ จากที่เหนื่อยเพลียอ่อนเพลียมาก แล้ว มาทานโดกุดามิก็ ค่อยยังชั่วขึ้น ดีขึ้นค่ะ ไม่เหนื่อยไม่เพลีย ทานข้าวได้ ก่อนที่ทานข้าวไม่ได้เลย ก่อนที่ยังไม่ได้ทานโดกุ ค่ะ แล้วทีนี้ทานโดกุ ประมาณเดือนกว่า แล้วก็ ไปหาหมอสายแสงที่อุบล 25 ครั้ง ค่ะ แล้วก็จะกลับมาบ้าน คุณหมอก็สั่งให้เข้าห้องประชุมนะคะ บอกว่าถ้า มา จะได้พบหมอ 3 เดือนครั้งหนึ่ง ค่ะ ก็กลับมาบ้าน ไม่ได้ทานยาอะไร หมอไม่ได้ให้ยามาทานเลย จากนั้น ทานโดกุ 3 เดือน ก็ไปพบหมออีก ทีนี้หมอนัด เป็น 6 เดือน 6 เดือนก็จะไปเข้าคีโม เอ้ยไม่ใช่ 6 เดือนจะไปพบหมออีก หมอก็ ให้เอ็กซเรย์ 2 ครั้ง แล้วก็พบหมอใหญ่ หมอก็บอกว่าปีหนึ่งจะได้พบหมอค่ะ หลังจากทานโดกุดามิ 6 เดือน ไปพบหมอ หมอนัดปีหนึ่งค่ะ ก็ทานโดกุดามินี่แหละค่ะ หมอไม่ได้ให้ยามาทานเลย พบหมอนี่ เดือนมิถุนายนค่ะ
เหรอครับ
วันที่ 11 ก็ปีหนึ่งไงคะ
แล้ว ทานโดกุดามิไปแล้วอาการมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ค่ะ อาการหมอบอกว่า อาการดีขึ้นค่ะ ปกติ
ตอนนี้มะเร็งยังมีอยู่ไหมครับ
หมอบอกว่าปกติ
ปกติแล้วเหรอคือไม่มีแล้ว
ค่ะ บอกว่าปกตินั่นแหละค่ะ จากทานโดกุดามิพบหมอ หมอบอกว่าหายปกติแล้ว ฉันดีใจมากค่ะ เพราะตอนที่ไปสายแสงน่ะ หมอบอกว่า มะเร็งจะติดตัวไปตลอดชีวิต ไม่มีวันหาย แต่ไปพบหมออีกครั้ง หมอบอกว่า ปกติหายเป็นปกติแล้วที่ฉันทานโดกุดามิต่อเนื่องมา ตลอดจนถึงทุกวันนี้ ตอนนี้ดิฉันมีชีวิตอยู่ แข็งแรงขึ้นก็เพราะตัวนี้ค่ะโดกุดามิ ที่เป็นอาหารเสริมที่สุดยอด จะบอกว่าเป็นยาของเทวดาก็ได้ค่ะดิฉันศรัทธามากค่ะ มั่นใจค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ